สวัสดีค่ะ บทเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ ก็เป็นชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะครูอุ๋ยจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องการหาจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนและวิธีการลบนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็ได้มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ เล่นกันนะคะ นักเรียนอยากเล่นเกมกันหรือยังเอ่ย ถ้าอยากเล่นเกมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมกันเลยค่ะ ลิงนะคะมีค่าเท่ากับ7 เต่ามีค่าเท่ากับ2 คุณครูนำลิงลบเต่าได้เท่ากับนกนะคะ คุณครูอยากทราบว่านกตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ฟังอีกครั้งนะคะ ลิงมีค่าเท่ากับ7 เต่ามีค่าเท่ากับ2นำลิงลบเต่าจะได้เท่ากับนกนะคะ คุณครูอยากทราบว่านกตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนยกนิ้วขึ้นมา7นิ้ว7นิ้วนะคะ ยกแบบนี้นะคะ7นิ้ว ลบออกไป2นะคะ มีอยู่7เอาออกไป2ก็คือ1 2นะคะ ก็จะเหลืออยู่กี่นิ้วคะ เหลืออยู่5นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นนกตัวนี้มีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะ ได้คำตอบไหมคะ ได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ การหาจำนวนที่มีที่มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มีสตรอเบอรี่อยู่7ผล มีมังคุดอยู่4ผล จับคู่1ต่อ1ระหว่างสตรอเบอรี่กับมังคุดนะคะ จับคู่1ต่อ1ระหว่างสตรอเบอรี่กับมังคุดนะคะ จะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่าสตรอเบอรี่มีมากกว่ามังคุดอยู่3ผลนั่นเองค่ะ หรือมีมังคุดน้อยกว่าสตรอเบอรี่อยู่3ผลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือการหาจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้วิธีการลบนะคะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คือมีสตรอเบอรี่อยู่7ผล มีมังคุดอยู่4ผลเหมือนเดิมค่ะ นำสตรอเบอรี่ลบ มังคุดนะคะ เราก็จะได้ว่ามีสตรอเบอรี่มากกว่ามังคุดอยู่3ผลนะคะ มี3ผล ต่อ ไปนะคะหาวิธีหามังคุดน้อยกว่าสตรอเบอรี่โดยใช้วิธีการลบนะคะเมื่อสักครู่นี้เราหาวิธีการเราหาสตรอเบอรี่มากกว่ามังคุดนะคะแต่วิธีนี้นะคะเราจะหามังคุดน้อยกว่าสตรอเบอรี่นะคะหายังไงเดี๋ยวเราไปหาพร้อมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะก็คือมีสตรอเบอรี่อยู่7ผล กับมังคุดอยู่อีก4ผลนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสตรอเบอรี่มากกว่ามังคุด3ผล หรือ มังคุดน้อยกว่าสตรอเบอรี่3ผลนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะหาจำนวนที่มากกว่าน้อยกว่าโดยการเปรียบเทียบจำนวนกันก่อนนะคะก็คือตัวอย่างนี้นะคะก็คือมีช้างอยู่9ตัวนะคะมีวัวอยู่4ตัว จับคู่1ต่อ1ระหว่างช้างกับวัวนะคะ จะเห็นว่าช้างนะคะ มีมากกว่าวัวอยู่5ตัวนะคะหรือมีวัวน้อยกว่าช้างอยู่5ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหาช้างมากกว่าวัวโดยใช้วิธีการลบนะคะก็คือเหมือนเดิมเลยมีช้างอยู่9ตัวมีวัวอยู่4ตัวนะคะนำจำนวนนี้มาลบกันนะคะก็คือ9ลบ4นะคะ9ลบ4เราจะเห็นได้ว่า มีช้างมากกว่าวัวอยู่5ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือหาจำนวนที่น้อยกว่านะคะโดยใช้วิธีการ ลบนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะมีช้างอยู่9ตัวมีวัวอยู่4ตัวนะคะนำมาลบกันนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีช้างมากกว่าวัวอยู่5ตัวหรือมีวัวน้อยกว่าช้างอยู่5ตัวนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการหาจำนวนน้อยกว่าโดยใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะพอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านมาให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะวิชาคณิตศาสตร์ไปที่หน้า45นะคะหน้าที่45ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะคุณครูก็ได้มีตัวอย่างของแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ดูนะคะก็คือให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำตอบลงในช่องว่างนะคะตัวอย่างเขาบอกว่าพี่มีดินสออยู่4แท่ง น้องมีดินสออยู่3แท่ง เขาถามเขาอยากรู้ว่าพี่มีดินสอมากกว่าน้องอยู่กี่แท่ง อีกรอบนะคะพี่มีดินสออยู่4แท่ง น้องมีดินสออยู่3แท่ง อยากทราบว่าพี่มีดินสอมากกว่าน้องอยู่กี่แท่งหรือน้องมีดินสอน้อยกว่าพี่อยู่กี่แท่งเราจะทำยังไงดีคะ เราจะใช้วิธีไหนเอ่ยระหว่างวิธีเปรียบเทียบจำนวนหรือว่าวิธีการลบนะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีนะคะ ใช้วิธีการลบนะคะจะง่ายกว่านะคะก็คือมีอยู่4พี่มีดินสออยู่4แท่งน้องมีอยู่3หักออกไปเลยค่ะมีอยู่4เอาออกไป3นะคะนับพร้อมกันกับคุณครูนะคะ1 2 3นะคะเพราะฉะนั้นพี่มีดินสอมากกว่าน้องอยู่กี่แท่งคะ กี่แท่งคะ1แท่งนั่นเองนะคะหรือว่าน้องมีดินสอน้อยกว่าพี่อยู่กี่แท่งคะ1แท่งเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับคุณครูได้ในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ